ยอดยอดไป
บรรยากาศการซื้อขายหมูย่างในตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ
ดูสิ ให้เช็คก่อนให้เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
ไหนเช็คดูก่อน
เช็คก่อนเช็คก่อนเราจะได้สบายใจ
เช็คในโทรศัพท์ก่อนครับลองเช็คดู
ถุงใหญ่มาลูกเข้ายังสามหกแปดออนอนง
คนรุมมากทำไม่ทันนะคะ
ร้อย
โอเคนะ
ต้องตามคิวนะคะ
อันนั้นสับครึ่งยศสับครึ่ง สับครึ่งครับ
เดี๋ยวมีน้ำจิ้มใช่ไหมคะมีน้ำจิ้มไหม
มีครับมี
อันนี้อันนี้ของใครของหนูเหรอ
ของหนูค่ะ ของหนูให้หนูครึ่งนึงหนู
ใครใครมาก่อน
ดูครับมีอยู่
มาหนูมาก่อนนะเมื่อกี้คนที่ได้ไปหนูก็มาก่อนนะ
มีอยู่ ไปเลย
ชิ้นนี้ก่อนอันนี้เท่าไหร่
อันนั้นอันนั้นครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
อันนี้ครึ่งนึง เดี๋ยวนะหนูนะแป๊บใจเย็นๆแป๊บเดียว
อ่าแบ่งครึ่ง
เอาชิ้นไหน
จะสามสี่คิวแล้วแซงไป
ชิ้นไหน นี่นะเดี๋ยวนะแป๊บ เอากระดูกกองใหญ่ออกให้ เอาร้อยเจ็ดสิบค่ะสับเลยนะสับเลยนะ
ค่ะสับเลยค่ะ
เอากองใหญ่มา หนูหนูเอายังไงเอาเท่าไหร่
หัวเหมาอ่ะ
เอาหัวเหมา
สองหัว
อ๋อ
ร้อยเจ็ดสิบนะ
อ่า
เหลือหัวเดียวเหลือแค่เนี้ย
อันนี้ก็ได้ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาถุงมาเลาะไหม
เอาไหนดีพี่กล่องเล็กกล่องใหญ่
เลาะเหรอ
กล่องใหญ่นี่สองร้อย
จะเลาะเองไหม
มีอยู่มีอยู่
หมูย่างร้อยปีนะคะ
ครับ
กิโลละสามร้อยหกสิบ
ฮะ หัวหนึ่งธรรมดาขายอยู่สองร้อยห้าสิบอันนี้หัวเล็ก
อันนี้ของพี่ก่อน
เอาชิ้นนี้นะ รอแป๊บนะตามคิวเดี๋ยว น้องเขาจะว่า
ใช่ไหมสาว
อันนี้ขายเป็นกล่องกล่องละร้อยกับสองร้อย
กล่องละร้อยค่ะ
กล่อง